อันนี้เพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับว่าทางโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ลายมือของแพทย์แทบจะทุกคนไม่มีใครอ่านออกนะฮะ <laughs> เอาสรุปคร่าวๆนี่ฮะใบรับรองแพทย์ซึ่งบอกมาว่าพบช่องโพรงสมองกว้างกว่าปกติสงสัยมีภาวะใยเชื่อมระหว่างสมองผิดปกติ
ใช่ค่ะ
อืม
จะแปลว่าอะไรก็แล้วแต่แต่แน่ๆก็คือหมอบอกว่าออกมาพิการ
ใช่ค่ะ
ในในในใบนี้ฮะทั้งใบเนี่ยฮะให้ให้ดูเพื่อเป็นการยืนยันนะฮะว่าคุณเปรี้ยวได้รับคำยืนยันจากหมอมาอย่างนี้เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะแต่ที่เล่าต่อว่าแล้วก็ไปหาหมอปลาย
อืม
ใช่ค่ะก็รอหมอปลายคุณแม่บอกว่าอีกสองเดือนถึงจะกลับก็อดทนรอจนถึงเก้าเดือนเก้าเดือนหมอปลายกลับมาปุ๊บก็รีบไปหาไปหาปุ๊บหมอปลายก็ดูดวงให้หมอปลายก็บอกว่ายังพอมีวิธีช่วยนะเราก็
ตอนนั้นหมอบอกว่าควรที่จะเอาออกใช่หรือไม่
อ่าหมอบอกว่าเอาออกไม่ได้แล้วเพราะน้องเจ็ดเดือนการยุติการตั้งครรภ์ต้องไม่เกินห้าเดือนถ้าถ้าเจ็ดเดือนไปแล้วเด็กมีอวัยวะครบสามสิบสองเราไม่สามารถทำเขาได้
แล้วตอน แล้วตอนไหนที่เราพูดในช่วง introduction ว่าเกือบต้องทำแท้งนะฮะตอนไหนที่คิดคิดว่า
ค่ะ ที่คิดตอนเจ็ดเดือนค่ะที่หมอสรุปแล้วว่า ตอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าน้องพิการแน่นอน
แน่นอน
อืม
ที่ เอ็ม อาร์ ไอ เรียบร้อยแล้วอยากเอาออกมากตอนนั้นคือขอร้องหมอด้วยยกมือไหว้หมอบอกว่าหมอทำให้ไม่ได้จริงๆมันบาปเพราะน้องมีอวัยวะครบสามสิบสองส่วน
ก็เลยต้องหันมาหาหมอปลาย
เพิ่งใช่แล้วพอเจอหมอปลายหมอปลายก็บอกยังยังมีวิธีช่วยนะแล้วตอนนั้นซื้อของเตรียมไว้หมดแล้วหมอปลายก็บอกว่าไปขนของที่ซื้อเตรียมไว้เอากลับมา
ของอะไร
ของใช้เด็กอะค่ะซื้อเตรียมไว้หมดเลย
อ๋อโอเค
ค่ะ
หมอปลายก็เอามาทำพิธีเป็นการพิธีแบบเหมือนขอลูกที่อยู่ในท้องเราอะค่ะเด็กที่ไม่ปกติอะขอไปให้หมอปลายแล้วหมอปลายก็ขอลูกจากองค์เทพมาให้เป็นองค์พระคันธกุมารให้กลับมาอยู่ในท้องเราแล้วให้เราดูแลให้ดีแล้วก็ให้สวดมนต์ให้ไหว้บูชาจนแบบเราคลอดลูกก็ทำตามหมอปลายว่าทุกอย่างคือตอนนั้นมันเป็นวิธีสุดท้ายแล้วที่มันเป็นความหวังของเรา
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็หมอปลายให้บนว่าให้ไถ่ชีวิตวัวสองตัว
อืม
แล้วก็ลำมโนราสามวันสามคืนแล้วก็ให้พ่อเขาบวชแล้วก็ให้ลูกชายบวชเณรอีกหนึ่งพรรษาแต่ของลูกชายยังไม่ได้บวชค่ะแต่ข้ออื่นแก้หมดแล้วค่ะ
อืม อืมแล้วแล้วหมอปลายรู้ได้ยังไงว่าเออมันน่าจะมีวิธีหนึ่งตามที่คุณเปรี้ยวเล่า
อืม ค่ะต้องย้อนไปมันมีช่วงหนึ่งอะค่ะที่ที่พี่เปรี้ยว มามาดูดวงช่วงประมาณกลางประมาณห้าเดือนเนาะแล้วก็จำได้ไปทักพี่เปรี้ยวว่า พี่เปรี้ยวร้องไห้บ่อยพี่เปรี้ยวบอกช่วงนั้นอยากดูซีรีส์ใช่ไหมดูซีรีส์แล้วก็ร้องไห้บ่อย
ซีรีส์เกาหลีมันเศร้าอยู่แล้วนะเออ
ใช่มันเศร้า อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าให้หยุดดูพอหยุดดูปุ๊บเนี่ยทิ้งไว้อีกสองเดือนสามเดือนเนาะแล้วให้กลับมาหาหนูใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าสมมุติมันผ่านช่วงสองเดือนเนี้ยแล้วเช็คอีกเดือนหนึ่ง
เออ เอา
หนูยังไม่รู้สึกอะไรก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่มันดันเกิดเหตุ
นั่นเขาเจ็ดเดือนแล้วนะ
ขึ้น ตอนห้าเดือนก่อนค่ะแล้วก็พี่เปรี้ยวรู้
อ๋อเอานี่ตอนห้าตอนห้าเดือน
รู้ตอนเจ็ดเดือนพี่เปรี้ยวถึงโทรหาคุณแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อซึ่งหมอปลายไม่อยู่ไปไปไปต่างประเทศ
ใช่ค่ะ หนูไม่อยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ทักไว้ตั้งแต่ตอนห้าเดือน
ค่ะ ตอนประมาณห้าเดือนค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าอย่าร้องไห้
อย่าร้องไห้บ่อยใช่ค่ะ
อย่าร้องไห้บ่อย
ใช่แล้วก็พอพอมาเช็คอีกทีหนึ่งตอนเจ็ดเดือนก็คือไม่ไม่เจอดวงจิตน้อง คือปกติถ้าสมมติหนูดู
ไม่เจอดวงจิต
ดวงจิตของเด็กที่ตามมาอย่างเงี้ยค่ะปกติถ้าเวลาหนูดูดวง แล้วเจอคนที่ท้องเด็กใกล้คลอดตัวเด็กเนี่ย เขาจะมาด้วยหรือไม่ก็จะเห็นว่ามันมันมีอะไรอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ หนูก็จะมีความรู้สึกแบบนี้แต่ทีนี้วันนั้น
นั่นนั่นนั่นคือ
หนูไม่รู้สึก
นั่นคืออธิบายว่านั่นคือดวงจิต
นั่นคือดวงจิตใช่ค่ะ
ในความรู้สึกของหมอปลาย
ใช่ค่ะ
ไอไอไอแถวแถวนี้คือแถวนี้ของหมอปลาย
แถวๆเนี้ยค่ะ แถวนี้ของของลูกค้าใช่ค่ะคือเวลามาดูดวงอ่ะไปก็จะให้นั่งเหมือนไปคุยกับคุณอาอย่างเงี้ยค่ะ
ของเขา เออ
แล้วไปก็จะรู้สึกว่าตรงนี้ มันมีความรู้สึกมันเต้นผิดปกติหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
เรา
มันจะสะท้อนเข้ามาได้ใช่ค่ะ
เราเรารู้สึกว่าเขาตรงนี้ของเขาเป็นอย่างนั้นอ่าอ่า
ใช่ค่ะ เออ
อ่าก็ก็ขออนุญาตต้องต้องเคลียร์รายละเอียดนิดหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงง
ค่ะใช่ใช่ไปก็พูดงงๆเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันพอพอวันนั้นมารู้สึกว่ามันผิดปกติไม่รู้สึกแล้วไปก็เลยขอตังค์พี่เปียวขอตังค์สิบบาทเนาะ
อ่าอ่า ขอไปทำไมสิบบาท
ตอนนั้นเหมือนว่ามีดวงสองคนก็คือดวงพี่เปียวกับดวงลูก
อ่า
เวลาดูดวงมันต้องจ่ายค่าครูอยู่แล้วพี่เปียวเขาจ่ายของตัวเขาแต่ของเด็กอะยังไม่ได้จ่าย
อื
หนูก็เลยคิดว่าอ่ะเอามาสักหน่อยนึงเผื่อจะได้เปิดได้ชัดเจนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ่าเป็นหนี้ เป็นหนี้ต้องใช้อ่าแน่นอนยังไม่ได้จ่ายต้องจ่ายซะหน่อย <laughs> โอเค
อ่า ใช่ค่ะจ่ายก่อน <laughs> ค่ะแล้วก็มาเปิดดวงพอเปิดดวงดูปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้ว่า
อ่า
อ่ะน้องมีปัญหาแหละ ถึงเวลาเขาจะไม่ให้เกิดมันเกี่ยวพันกับเรื่องศาลพระภูมิมันคือเรื่องของการที่ ตั้งศาลผิดวิธีด้วย
อู้
เพราะหนูบอกให้พี่เปียวตั้งศาลเนาะแล้วพี่เปียวอ่ะไปหาใครก็ไม่รู้มาตั้งให้ที่บ้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
ตั้งศาลพระภูมิก็ต้องใช้พราหมณ์นะฮะ
ใช่ค่ะหนูหนูใช้พราหมณ์ค่ะตอนแรกใช่ค่ะ
ก็ใช้พราหมณ์ใช่ไหม แล้วไปทำผิดตรงไหนไม่รู้จะถามใคร
คือตั้งแต่ตอนแรกที่หนูทักพี่เปียวว่าควรมีน้องได้ก็คือเจ้าที่เป็นคนมาบอกใช่ไหมคะแล้วท่านก็บอกให้ตั้งศาลตรงนั้นทีนี้พอไปตั้งปุ๊บเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้เอาทุกอย่างเนี่ยฝังลงดินแล้วก็ไม่ได้ตั้งหันทิศที่ถูกต้องการบวงสรวงก็ไม่ได้เอาเจ้าที่เข้าไปอยู่ในตุ๊กตา ก็เลยกลายเป็นเหตุที่ว่าทำไมทำให้ฉันน่ะถึงไม่ทำดีๆอารมณ์แบบนี้อ่ะก็มีความโกรธอยู่นิด
อ่า ท่านพระภูมิก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ๆอืม
ทำไม่ถูกทำไม่ดี
ใช่ค่ะ
โกรธแล้วโกรธแล้ว
โกรธแล้วแล้วก็ลูกก็อยู่ในท้องด้วยก็เหมือนท่านเหมือนประมาณว่าต้องบีบอะค่ะเหมือนบีบให้แก้บีบให้ทำบีบให้ทุกอย่างมันเข้ารูปเข้ารอย
อ้าวโอเคหมอปลายก็เลยไปบอกว่าเฮ้ย
ใช่ ต้องแก้
ต้องแก้
ค่ะแต่ก็เสร็จแล้วไปก็ตัดสินใจเรื่องชีวิตเด็กสำคัญกว่าก็บอกท่านพระภูมิว่าขอให้น้องได้เกิดขอให้น้องได้มีชีวิตเด็กคนนี้ต้องมีชีวิตอยู่
อืม ทำพิธียังไง
หนูสารภาพเลยค่ะตอนนั้นคือท่านยมบอกหนูไม่มีสติหนูไม่รู้แล้วมันเป็นการทำพิธีแบบนี้ครั้งแรกที่หนูไม่เคยเรียนและไม่รู้จากไหน
ไม่รู้ถามคนนี้คนนี้รู้
จำได้ค่ะ
จ้าจำได้แน่นอน
<laughs> จำได้ค่ะ
หมอปลายเปิดท้องแล้วก็สวดที่หน้าท้องแล้วก็สวดแล้วก็เอาท้องหนูไปชนกับท้องหมอปลายหมอปลายก็บอกว่าเด็กที่ไม่ปกติกลับมาอยู่ที่หมอปลายนะแล้วก็เดี๋ยวจะขอเด็กจากองค์เทพองค์ใหม่ที่ปกติแล้วก็พี่รับปากนะว่าถ้าเด็กมามาคลอดกับพี่แล้วเด็กปกติพี่จะไม่ตีเขานะเพราะเขาเป็นลูกเทพหมอปลายก็เอาท้องมาชนกันแล้วก็สวดสวดสวดที่ท้องแล้วก็ให้เอาให้มีของนะคะเอาไปบูชาไปไหว้ต่อที่บ้านจนกว่าจะคลอด
ก็ทำอยู่อย่างนั้นเข้าสู่เดือนที่แปดแล้วอีกเดือนนึงก็จะคลอดแล้วว่างั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วหมอก็ฟันธงแล้วว่าออกมาพิการแน่นอน
ฟันธงแล้วใช่ค่ะ
อืม
เออตามมาเรื่อยๆนะฮะฟังแล้วค่อนข้างจะขนลุกนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้ก็เสร็จพิธี
ใช่ค่ะ
เสร็จพิธีก็ก็ก็เรียบร้อยอ่ะเราตัดสั้นๆตรงนั้น
ค่ะ
อ่าพอเสร็จพิธีแล้วยังไง
เสร็จพิธีแล้วก็หลังจากนั้นหนูก็สวดมนต์มาตลอดตามที่หมอปลายบอกพอคลอดน้องวันที่คลอดน้องก็
เดี๋ยวดิมันยังมีอะไรนะต้องไป
ไปบน
รับโนโน
อ่
อ๋อบ
รา
า
นใช่ค่ะวันวันวันที่ทำพิธีอะค่ะหมอปลายให้บนแฟนบวชหนึ่งเดือน
อือหือ
แล้วก็ลูกชายบวชหนึ่งพรรษารับมโนราสามวันสามคืน
ลูกชายไหนบวช
ลูกชายน้องมาวินนะคะ
ถ้าคลอดออกมาแล้วปลอดภัย
รอเขาโตแล้วให้บวชเนรนะคะหนึ่งพรรษาแต่ตอนนี้ยังไม่บวชเพราะยังเจ็ดขวบ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ